สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับ เบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะ วันนี้พามาอยู่แถว รามอินทรากมที่ 9 นั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของลานจอดนะครับ รถหมดสัญญานะครับ ที่ส่งตรงมาจากหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าเป็นการประปาการไฟฟ้านะครับ หน่วยงานไหนก็ตามแต่นะครับ ก็พอเช่าจากทางกรุงไทยไปแล้วหมดสัญญาก็จะส่งกลับมานะครับ ทางกรุงไทยก็จะมาจอดรถไว้อยู่บริเวณลานจอดตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันสามารถเช็คประวัติได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีประวัติทุกคันนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับจะมีรถกลุ่มที่เข้ามาจะเป็นกลุ่ม Honda ซะส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็น Honda City นะครับ เป็น Honda Civic Honda Accord นะครับ แต่ตอนนี้นะครับจะมีเป็นแบบ หลายๆคัน เข้ามาค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างดีนะครับ อย่างคันด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Honda Civic นะครับ ปี 2020 แล้วนะกับราคาพิเศษมากเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ ได้ในส่วนของ ปีนะครับที่ค่อนข้างใหม่อยู่นะ จัดไฟแนนซ์ได้แบบ 84 งวดเลยนะครับ สภาพสวยเป็น Honda Civic FC นั่นเองนะครับ โฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว FE ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็ดีไซน์นี้นะครับ ถือว่าวัยรุ่นหลายๆ คนน่าจะชอบเป็นรถ C segment นะ สภาพสวยเลย 499,000 บาทเท่านั้นนะ ราคาดีด้วยนะครับ ได้เป็นแบบเครื่อง 1.8 นั่นเองนะสำหรับ Civic นะ แต่ตอนนี้นะครับสำหรับไฮไลท์ของผมจริงๆเลยตอนนี้จะมีเป็น Honda Accord รถไซส์ใหญ่นะรถผู้บริหารนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว 2.0 Hybrid นั่นเองนะได้เป็นเครื่องใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ เทคโนโลยีไฮบริดเข้ามาประหยัดน้ำมันและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องออปชันแต่เด็ดจริงๆก็คือคันนี้นะ จะได้เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นแม่เจ้า ถือว่า ไมล์น้อยนะครับ สภาพสวยราคาดีแน่นอน 759,000 บาทเท่านั้น ถือว่า ราคาโอเคเลยนะ ได้ปีนะครับ ได้ปีได้เลขไมล์นะครับ ได้สภาพสวยหน้าไม่ถอดนะครับ หน้าเดิมๆ หลังเดิมๆ ท้ายเดิมนะครับ รถคันนี้ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใด ๆ มาถือว่า เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ น่ามีไว้ครอบครองนะครับ เพราะว่าคันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับ เป็นปี 2019 นะครับ ได้เทคโนโลยีความเป็นไฮบริดนะครับ มีสัญลักษณ์ไฮบริดด้านข้างแบบนี้เขียนมานะ ถือว่าโอเคนะครับ สภาพตัวรถโดยรวมสวย ลายล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแบบไฮบริดนั่นเองนะ ไฟท้ายดีไซน์ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ลงตัวเลยทีเดียวเป็น Gen 10 นะครับ ตัว เจนใหม่แล้วนะเป็นไฮบริดปี 2019 นั่นเองนะครับดีไซน์ภายนอกนะครับได้ความเป็นรถไซส์ผู้บริหารและอย่างหนึ่งได้ความกลิ่นอายที่เป็นแบบออกสปอร์ตนะและที่สำคัญนะครับยางปี 24 นะเป็นมิชลินมาด้วยนะไม่ธรรมดาสำหรับไฟหน้านะครับจะเป็น LED นะเพิ่มเติมนิดนึงจะมีประกายฟ้าๆนิดนึงทำให้อารมณ์นะครับความรู้สึก เขาคือไฮบริดนั่นเองนะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งด้านหน้าเนี่ยเฉพาะในส่วนของไฮบริดเลยเขาจะมี Adaptive Cruise Control ด้านหน้านั่นเองนะครับถือว่า ได้มาเฉพาะในส่วนของไฮบริดจริงๆกับราคาพิเศษ 759,000 บาทเท่านั้นได้เป็นตัว 2.0 นั่นเองนะครับสภาพภายนอกโดยรวมสวยมากๆใครมองหาผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะน่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับสีสันภายนอกถือว่าโอเคเลยนะครับรถไม่เกิดปัญหาใดๆมาถือว่าโอเคนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมือเปิดนะด้านข้างขอบเนี่ยครับจะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ติดมาเป็นโครเมียม นะครับด้านบนนี้จะเป็นโครเมียมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะแต่สำหรับภายในนะครับก็หล่อเหลาใช้เล่นเหมือนกันได้เป็นแบบเบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้ามาแบบนี้นะแล้วที่สำคัญนะเบาะไม่ยับไม่ย่นนะครับเดิมๆรถสภาพสวยเบาะภายในสวยนะครับภายในสะอาดเลยนะได้เป็นแบบสีดำแบบนี้หนังสีดำมานะถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับแผงประตูนะครับเขาก็จะมีตำแหน่งของ Memory Seat 2 ตำแหน่งมาให้ที่เราสามารถปรับ เบาะนั่งได้ถือว่าโอเคนะมีออโต้มา2บานนะครับแล้วก็เป็นไฟฟ้าปกติ2บานด้านท้ายนะครับสำหรับตัว หุ้มตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ soft case นุ่มๆ hard case แข็งๆด้านล่างนะก็เขาตัดเย็บมาค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างพรีเมียมและที่สำคัญ ภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างหล่อเหลาเอาการพอสมควรเลยพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งมี Paddle Shift มาด้วยซ้ายขวาเห็นไหมมี Paddle Shift นะแล้วก็ Adaptive Cruise Control เราอยู่ด้านหน้านะครับ Push Start อยู่ตรงนี้นะถือว่าออปชันให้มาค่อนข้างดีนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายและที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันถือว่าโอเคนะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างดีเลยเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็จะมีแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับมีมาให้แล้วถือว่าโอเคเลยเกียร์ออโต้นะแล้วก็มี Eco Mode มาให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมถือว่าโอเคเลยทีเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตพามานั่งภายในผมสูง 176 นะครับก็ถือว่านั่งได้สบายๆนะคนนั่งข้างๆก็น่าจะสบายมากๆพอสมควรเลยนะ welcome ด้านหน้านะครับสำหรับหน้าจอขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Navigator มีมากับตัวรถด้วยนะถือว่าโอเค สำหรับหน้าจอนะครับก็จะเป็นโดยประมาณแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบดิจิตอลสวยเลยทีเดียวนะครับเลขไมล์นะที่บอกไว้ 63,314 กิโล 63,000 ไม่ใช่สิ 63,014 กิโลนะครับ 63,014 กิโลเมตร กล้องเห็นไหมเอ่ย นะ 63,014 กิโลเมตร ถือว่าไมล์น้อยมากๆพอสมควรนะครับ แล้วก็แอร์นะครับเขาให้มาเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้แล้วด้วยค่อนข้างโอเคเลยนะ ถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เวลาเราปรับเห็นไหมปรับแรงลมนะครับ เห็นไหมเราปรับให้อุ่นเนี่ยมันก็จะเขาก็จะแดงแดงเห็นไหมเราปรับให้เย็นเขาก็จะออกเป็นสีฟ้าๆแบบนี้มาเห็นไหมก็ค่อนข้างโอเคนะ ลูกเล่นมีเพิ่มเติมมาให้นะครับ หน้าจอถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวย เพิ่มเติมเวลาเราถอยหลังเขาก็จะมีจอ แบบนี้มาให้นะครับ สามารถปรับมุมมองได้นะเห็นไหม มุมมองแบบมุมกว้าง มุมด้านล่างนะครับ มุมปกติ มุมกว้างแบบนี้ เราก็สามารถมองแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญเวลาเราหมุนพวงมาลัยเห็นไหมผมหมุนพวงมาลัยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตามสีส้มๆแบบนี้ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวรถให้ออปชันมาดีนะครับ มี map มี navigator นำทางมาให้เดิมๆนะ แล้วก็ตัวรถนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะ ออปชันนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้แล้วแบบนี้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคลองไปเล่นดูนะฮะมีเป็นตัวเชื่อมต่อ USB นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า ออปชันมาค่อนข้างดีเรื่องระบบไฟนะครับ แล้วก็การตั้งค่าระบบการ ขับเคลื่อนนั่นเองนะ ถือว่าโอเคนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าด้วยส่วนตัวชอบอยากได้ <laughs> นะ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะครับ ผมว่าด้วยความเป็นไฮบริดรถแรงแน่นอนปี 19 สภาพสวยกริบราคา 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะ ก็นั่งสบายๆนะ เพิ่มเติมได้อีก 1 2 3 ท่านเลยทีเดียวนะครับ มีแอร์ มีที่ชาร์จโทรศัพท์เพิ่มเติมมาให้นะครับ ช่องเก็บเอกสาร 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยสามารถวางแก้วน้ำได้และอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม เขาก็จะมีม่านบังแดดมาให้นั่นเองครับ มีม่านบังแดดมาแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบออโต้นะ สามารถควบคุมได้จากด้านหน้านั่นเองสำหรับเบาะนะครับ เวลาเราจะนั่งแค่ 2 ท่านนี้นะ นั่งแค่ 2 คนนะ ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้บวกกับช่องใส่แก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของด้านหลังสามารถเอื้อมไปเอาของได้ด้วย ถือว่า คุ้มค่ากับราคานะ แล้วก็สภาพตัวรถถือว่าค่อนข้างจะพรีเมียม มากๆเลยทีเดียวนะสำหรับด้านท้ายนะครับ ก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ใส่ของใส่อะไรได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ แน่นเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับเขาจะมีที่ปั๊มลมนะครับ มีเท่านี้มานะครับ ของเดิมๆโรงงานมีเท่านี้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พวกน็อตเนิตต่างๆนะครับ บริเวณ ฝาท้ายเนี่ยเห็นไหมไม่เคยถอดไม่เคยทำอะไรเลยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับผู้เช่ารายนี้นะครับเอาไปก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับน่าจะ มีรถหลายคันนะก็บริษัทให้ใช้งานแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลขไมล์แค่ประมาณ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นถือว่า ไมล์น้อยมากๆนะครับแล้วก็สำหรับฝาด้านหน้านะ เรามีมือเดียวเปิดอย่างนี้ปุ๊บสามารถเปิดขึ้นได้เลยมีซับแทงมาแบบนี้นะเครื่องยนต์ 2.0 นะครับไฮบริดนะภายในเนี่ยก็จะแน่นๆเต็มๆนิดนึงนะ 759,000 บาทนะถือว่ารถสภาพสวยด้วยนะครับแล้วก็สภาพสวยสภาพดีเลยนะครับแล้วก็รถไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมา 759,000 บาทมีเทคโนโลยีในส่วนของ Adaptive Cruise Control เพิ่มเติมมาให้นะครับ รถไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมา คันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับได้ยางปีใหม่ยางปี 24 รับประกัน 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับรถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับรับประกันด้วย 1 ปี 20,000 กิโลนะครับซื้อไปรับรองได้ว่า ถูกใจแน่นอนนะกับ Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2019 คันนี้ 759,000 บาท สภาพโดยรวมภายนอกนี่สวยกริบนะครับ รถตรงนี้จะเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากในหน่วยงานของกรุงไทยยูสคาร์นั่นเองนะครับ ก็ รถเช่าไปแล้วนะครับ 4 ปี 5 ปี 6 ปีส่งกลับคืนทาง กรุงไทยเหมือนเดิม ใครอยากได้นะครับ อยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับ ทดลองขับ โทรหาผมได้เลยเบอร์โทร 083 440 2297 นั่นเองนะครับ ซื้อเงินสดนะครับ มีเรื่องแวต 7% แต่ถ้าพี่ลูกค้าท่านไหนจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดนะครับ มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะไม่ธรรมดานะครับ มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษนะ ก็ จัดไฟแนนซ์โดยงบประมาณน่าจะประมาณเดือนละ 12,000 ไหมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขออนุญาตเดี๋ยว คำนวณให้อีกทีหนึ่งโทรหาได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้ 0834402297 รถสวยแน่นอนสภาพดีแน่นอนนะครับ ยางใหม่ยางปี 24 ใช้งานได้อีกยาวๆนะ รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดปัญหาใดๆเลย นะ แล้วก็รับประกัน 1 ปี 20,000 กิโลไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำสามารถตรวจรถตรวจเช็คสภาพรถก่อนได้ด้วย นะ ก็รถอยู่แถวรามอินทรานั่นเองนะครับ อยากจะมาชมรถมาดูรถโทรหาผมได้เลย 0834402297 นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไว้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้านะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วย Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2019 759,000 บาท เลขไมล์ 60,000 กิโลนะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ